บรรยากาศถือว่านะบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าลมแรงนะฮะ
โมเม 54ล็อก
โอ้ เขาต่อกลับมาต่อเสียน้ำเลย
นะครับก็ถือว่าช่วงวอร์มร่างกายนะ บรรดา
สูสีครับ
กีฬาตะกร้อทุกคนก็
ตลอดตลอตลอ ตลอถอยออกหน่อยหนึ่ง
ให้แก้เดี๋ยวให้แก้มือ
นอกแซมแพ้
ให้แก้มือเดี๋ยวให้ป๋าแก้มือ500ได้ไหม
ครับก็เห็นรายการ
อ๋อชนะโอ้
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ นำท่านเข้าสู่ตะกร้อนัดสัญจรนะครับณสนามศรีนครินทร์64นะครับ
โอ้
วันนี้เพื่อนแฟนสมาชิกแฟนเพจมากหน้าหลายตานะครับอยู่ในสนามเนี้ย เอานะครับแนะนำไปก่อนนะครับมี ตะกร้อน้ำลายนะครับ ของโปเมนะครับ แล้วตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับของเจ้าชิดภูพานแล้วตะกร้อ เอกมัยนะครับของเจ้า ตุ้ยนะครับแล้วก็ของโปไทยนะครับข้างบนนะครับเป็นของสนามชนะรุ่งแสง แล้วก็คณะ
ทางเจ้าบ้านแซมศรีนครินทร์ 64 ได้เสิร์ฟ
อีกเพจนะครับบรรยายโดยแอดมินบาพงนะครับตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เป็นเจ้าแซมศรีนครินทร์นะครับ
วันนี้คนมาค่อนข้างเยอะ
แซมศรีนครินทร์64รับการมาเยือนของเจ้าชิดบางพีนะครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเกม13นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะนะครับนี่ฮะทั้งเพจของป๋านะครับแล้วก็พี่ไทย้
โอ ย
ครับ
เอาละครับยังไม่เตะแล้วครับไปแล้วครับโทรศัพท์พังหมดแล้วครับเอา
นะครับมาตั้งกล้องปกตินะครับมา
ละครับ
สวัสดีครับคุณเบสบางนานะ
ชม เกมการแข่งขันนะฮะตะกร้อชิงเงินรางวัลที่สนามศรีนครินทร์64ระหว่าง
เอาละครับมาแล้วครับ
ร่างกายนะถือว่า
แซม
นะครับ
64เจอกับ
มีนะครับเอาดูอีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับนั่งอยู่ข้างหลังนี่ครับนี่คือเจ้าปอนสวนเบนนะครับ
มาดูว่าคู่นี้ครับในเวทรุ่นนี้ครับเป็นเวทที่สูสีกันนะฮะใครจะเก่งกว่ากันนะครับ
FC โปรไดโอ้เสียวุฒิปากหวานนะเสียวุฒิครับระวังเมียน้อยจะเป็น
ตอนแรกที่โปเมประกบไปนะฮะใครชนะยืนนะแต่ดูสภาพขาไม่ไหวครับก็เลยปล่อยเขาเตะกันนะครับอันนี้น้ำลายเลยฮะน้ำลายนะครับ
ก้อนเป็นก้อนนะหญิงเต็มบ้านเต็มเมืองแถวซอย
มือไหนมือไหน
เสียวุฒิหมดนะฮะผมก็เกรงใจและเกินกลัวไปทับลายกันนะฮะโอเคนะครับ สรุปแล้วก็เสียงฮาเหรียญก็เป็นแซมศรีนครินทร์64ได้เล่นก่อนนะ13 แต้มไม่มีดิวนะนักกีฬาพร้อม
0-0นะครับเจ้าแซมเสิร์ฟก่อน เอาแล้วครับชิปแตกลูกแรกนะครับเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าแซมศรีนครินทร์ขึ้นนำไปก่อน 1-0เอาแต่ก็เกม13ไม่มีดิวนะครับ
เจ้าบ้านนำ
ชอบแย่กันเล่นนะครับอย่าซีเรียส
เอาเสือไปเอาเจ้าชิดแตกลูกที่สองเอาแล้วครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้
แต่จริงๆแล้ววันนี้ไม่ ใครนำเนี่ยแพ้หมด
โอ้โห เจ้าชิดแตกลูกเสิร์ฟเจ้าแซมศรีนครินทร์ไป 2ลูกนะครับ
ใครนำแพ้หมด นะครับไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นอีกหรือเปล่า ตอนแรกผู้กองนะครับก็นำก็แพ้
ตอนนี้นำไปแล้วนะครับ 2-0
โยกนำก็แพ้
เอาเสิร์ฟไปอีก เอาเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดว่าไงปาดนรกมาหากล้องอยู่แล้วครับโอ้โห ตะกร้อกับการไหลสดเนี่ยมันของคู่กันนะครับ ถ้าหลบไม่ทันนะครับไม่โทรศัพท์ก็กล้องขากล้องเลยครับไปก่อน
0 ครับแต้มไปไวนะฮะ
3-0 แล้วนะครับเอาเปิด เอายกเข้ามาเจ้าชิดว่าไงเขียวมาโดนแซมเกี่ยวเอายกกลับมาว่าไงซันแบ็กไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้โหเอาแล้วครับเจ้าแซมขึ้นนำ 4-0 โอ้โห ดูหน้าดูตานะครับนี่ครับเจ้าแซมศรีนครินทร์64นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับเนี่ย
ไม่สู้ก็หมดแล้วครับดูทรงแล้ว
บอลไหวไหมรุ่นนี้
ใจเสียใจเย็นครับผมพูดล้อเล่นแต่เอาความจริงมาพูดเล่นใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เจ้าแซมศรีนครินทร์ขึ้นนำไป 4-0 นะครับ เจ้าชิดภูพานยังเหงื่อไม่ออกนะครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับตะกร้อลูกกลมๆ12 ลูกเกม13ไม่มีดิวนะครับ สื่อแปรแรกข้ามสื่อแปรข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อก เอาละครับ เอาโดนเกี่ยวเขียวไปเรียบร้อย โอ้โหนำห่างแล้วครับ 5-0
5-0นะครับยังไม่ทำอะไรเลยครับฝั่งนู้น
5-0 แล้วนะครับตอนนี้ ข้างสนามบอกความหวังของหมู่บ้านนะครับเจ้าแสมศรีนครินทร์นะครับ เอาละครับทักทายทั้ง20ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ
5-0
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับให้เพื่อนสมาชิกทางบ้านได้ติดตามกันนะครับเอาเจ้าชิดเปิด ปาดมาโอ้โหเจ้าแซมเกี่ยวไม่ติดนะครับเสียดายเขาบอก นี่นะครับเจ้าแซมศรีนครินทร์นะครับ นักตะกร้อหุ่นล่ำบึกนะครับ ยามว่างจากการเตะตะกร้อก็ กินอาหารป่าแล้วครับกินเสือกินสิงไว้เหมือนกัน
แข็งแรงครับ
ตักทายทั้ง24ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ
บังไหมพี่บังไหมบังไหม
บังยืนอยู่ข้างสนามครับ เอาเสิร์ฟดีเจ้าชิดเปิด ปาดมาโอ้โหปาดทัดเน็ตลงนะครับ
นิดนึงนะ แล้วปานนท์บอกว่า สบายดี อ๋อ เตะยาวได้เปรียบเพราะไปบนมา
ในช่วงแรกนะครับดูแล้ว
แล้ว
เจ้าชิดนะครับ
แล้ว
จะเลี่ยงลูกเสิร์ฟอยู่นิดหน่อยนะฮะ พอสมควรนะครับ
เอา
ดูว่าจะออกลูกเสิร์ฟคุณแซมได้ยังไง
เสิร์ฟมาเปิดเอายกเจ้าแซมว่าไงหยอดหน้านิดต่อหน้าต่อตาเจ้าชิดโอ้โห นะครับ
พี่ไปแล้วครับช่วงนี้ผมก็อยู่สนาม
แต่ก็ไม่ต้องเตะหนักนะครับแต่ก็เดี่ยวทำยังไงก็ได้ให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะเล่นได้ โอกาสเป็นแต้มมีนะครับ เอาเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยนะครับ โอ้โห สงสัยเป็นพ่อค้าเก่าแล้วเจ้าแซมเนี่ยเสิร์ฟฝานแตงนะครับโอ้โห
ไปลูกน้องไปจะบอดเกม
6-0แล้วนะครับ นำไปถึงครึ่งค่อนเกมแล้วนะครับ 6-0 เพิ่งผ่านไป5 นาทีนะครับนำไป 6-0 แล้ว เอา
ยิงหน้าซ้าย
เสิร์ฟไปยกเข้ามาเจ้าชิดว่าไงปาดมาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับยกเข้าไป หยอดหน้าเน็ตโอ้โห
แรงครับเจ้าแซม
เอาแล้วครับนี่แหละครับเจ้าแซมศรีนครินทร์นะครับ ช่วงนี้สนามศรีนครินทร์รู้สึกจะ
เฮ้ยบอลไหวเหรอ
มีช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ
ไหวเหรอบอล ในบ้านไม่น่าไหวนะ
เจ้าแซมเกี่ยวเป็นว่าเล่นนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยกขึ้นมาปาดมาโดนเกี่ยวอีกแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วว่าไงเขียวเอายกล้นเจ้าชิดปาดมาโดนเกี่ยวโอ้โห เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาเกี่ยวซ้าย ไม่อยู่นะครับ
โอ้ยมวนเลยวะคิดบอกว่ายังไม่ทำอะไรโดน7-0 มวนเลยดังอยู่เนี่ย เสิร์ฟดีจริงๆแล้วแซมบางแสน
แอดเป็นพวกเขาอัดกองเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
โบลังปาหลอดอาจารย์ ปานนท์นะโบลังว่า
0-7นะครับเอาออกแล้วครับ
ไม่เตะได้เตะไหมเนี่ย
ปานนท์ครับโบลังนั่น
อ่านครับ
อ๋อตุ้ยเนม
กินไม่เป็น
ก็วอร์มดิ
ผมไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์
ไม่ได้หรอก
อ่านครับ เอาเสือไปเจ้าชิด ออกนะครับ อยู่ในสนามนี้มีมากกว่า7เพจนะครับตอนนี้
แซมพัฒนา
ไอ้พี่รวยกลับแล้ว อ๋อพี่รวยไม่ได้เตะแล้วพี่รวยกลับแล้ว
งงที่หมายเลย
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกยังไม่เสียนะครับมองไปโอ้โห คนอะไรใช้หัว บ้านนอกผมเอื้นหัวดุดไปเลยนะครับโอ้โห
เสื้อรุ่นนะ
แก้ไขโดยการใช้หัวสะบัดไปนะครับ ภาษาพันภาษาบ้านๆใส่หัวดุดเอาแล้วครับ
ไปน่าจะเป็นเสกนะครับผู้ลอยตอต้านะครับ
เอาละครับ เจ้าเสิร์ฟไปนะครับเจ้าชิดเปิด เจ้าชิดยกขึ้นมา เอาหูปาดตัวเน็ตกลับไปทางที่เดิมนะครับเจ้าชิด
ใช่ลูกนี้ลูกบอล
โอ้โห
ลูกใกล้เน็ตไปเตะ
8-0 นะครับ
ไม่ปาดลูกใกล้เน็ต
อยู่ข้างผมนี่มี4เพจนะครับ ของโปรเมโปรไทย
ฮะ
แล้วก็ เพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับฝั่งนู้นมีตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แล้วก็ตะกร้อเอกมัยนะครับ แล้วก็เพิ่งมาอีกนะครับเพิ่งเพจเลย ตะกร้อของเจ้าเบคแฮมนะครับเบคแฮมน้อย100 จุด เพจของตะกร้อบางกอก Official นะครับ
ทำไมสภาพพูดถึงเดินสายอ่ะต้องมีตีลังกาบ้างอะไรบ้างแข็งแรงใช่ป่ะออกป่านเดียวแล้ว
แล้วก็มีคัมภีร์ตะกร้อของเทพโยนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่คนละมุมนะครับ เอาเปิดเอายกเอาว่าไงเขียวหยอดโอ้โห ทักทายพิเชษหนูพิมพ์นะครับออกสวัสดีครับป๋า อยู่อยุธยาก็ชัดเจนอยู่ต่างจังหวัดก็นอนดูได้ครับอยู่ตรงไหนก็ดูไลฟ์สดได้ครับขอให้มีเน็ตมีโทรศัพท์นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดเอายกขึ้นมาปาดมาโดนเกี่ยวไหมโอ้โหเกี่ยวไม่ติดนะครับ ทักทายทั้ง29ท่านนะครับ
สุโขทัยไม่รู้ว่าเป็นไงช่วงนี้ เบสตกลงหรือเปล่านะสำหรับเกมสุโขทัยแต่ก็ไม่หมานนะสนามโพชัยนะแบริ่งซอย16นะ
0-7นะครับเจ้าชิด0-8นะครับเจ้าชิดยังไม่ได้แต้มนะครับโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วครับเจ้าชิดภู
8 ดูแล้วนะว่า
ไม่ ใช่ชิดภูพานนะครับชิดบางพีนะครับ มีหลายชิดนะครับอยู่แถวเนี้ยฝั่งนู้นมีชิดภูพานไหลชิดภูพานไหลสดนะครับในตะกร้อไฟเตอร์ แต่นี่เป็นชิดบางพีนะครับชิดบางพีน้อยนะครับเอาเสิร์ฟไปชิดเปิดเอาชิดยกเข้ามา เอาโอ้โห
หยอดใจผมก็มีเหมือนกันแต่บอกว่าใจเย็นน้องอย่าหยอดบ่อยที่ปวดหลัง
สวัสดีครับพี่แย้สวัสดีครับผม
ข้าวหลามหมดยัง
พี่แย้ข้าวหลามหมดยังครับส่งศรีนครินทร์ด่วนครับ1 กระบอก
เอามาคนละ50ไหม บางพี่น้อยจะสกอร์แรกมาตอนไหนนะ
เอาเปิดเอายก เอาแปรเข้าไปเอาหัวนี่ได้แล้วครับเจ้าชิดตีไข่แตกแล้วครับ
โอ้โห ตบมือกันทั้งสนาม
ปรบมือคือกำลังใจของทีมงานบาง
จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นเจ้า เสกสรรทับทองนะครับจับคู่กับเจ้าต้านะครับ
มีอาการนะฮะ
เอาเปิด
ซ้ายมีอาการ
เอายก เอาที่โอ้โหกระทืบแล้วครับไม่หยอดแล้วครับเห็นแล้วครับเจ้าชิดวิ่งเข้ามาหยอดนี่โดนแน่นอนกระทืบซ้ำเลยครับโอ้โห
หยอด
ก็ถือว่าห่างกันเยอะนะฮะแดง7 เม็ดนะฮะ8-1นะฮะ
8-1ครับเอาเจ้าชิดเปิดเอาชิดยกขึ้นมาเตะมาโดนหัวเจ้า เอาแล้วครับว่าไงมงไป โอ้โหมงออกนะครับเลือกทิศทางมงออกโอ้โหเสียดายนะครับ
เตะใครเนี่ย
สนามนี้หัวเบอร์หนึ่งบอกไว้ก่อน
อันนี้การอะไรวะเนี่ยการลูกเตะมาเนี่ยการลูกเตะเหรอ
เมืองบ้างไฟสลับป๋าชัยนะ
อ๋อการอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเคไอ้โดนตุ่มกันนะ
เอา ชิดเสิร์ฟมาเจ้าแซมเปิด
แต่ว่า ตุ่มเราแหลม
เจ้าแซมยกขึ้นมาเอาหยอดโอ้โหหยอดไม่ข้ามนะครับตอนนี้
ดึงก่อนแจมยังไงก็ได้ให้8 เท่าเว้ย
หยอดฝั่งตัวเองก็เป็นนะครับเจ้าแซมศรีนครินทร์ตอนนี้
เอาแล้ว2-8ครับ
ก็บอกเขาไปว่าเล่นฝั่งนู้น
เขารู้อยู่แล้วแหละ
ตามมาห่างๆนะฮะ ดูลูกเสิร์ฟของชิดบางพลีน้อยนะครับ
เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซมเปิดเอายกเอาว่าไงขี้โอ้โหไม่หยอดแล้วครับกระทืบเลยครับตอนนี้
ปริญญาอิทินสลับหัวหน้าแมงเงาพิฆาตได้ขอ7นะฮะตอนนี้นะครับ
เอาทักทายทั้ง32ท่านนะครับ
ข้ามหัวโหนถ้าหัวหน้าแมงเงามาแชร์แรกข้ามหัวแปร
อันนี้ชิดบางพีนะครับไม่ใช่ชิดภูพาน
ชิดภูพานครับชิดภูพาน
ชิดภูพานไลฟ์สดอยู่ข้างหลังชิดบางพีนะครับเสื้อสีส้มๆน่ะเสื้อสีเหลืองชมพูสีเขียวชมพูนะครับ
ทางที่หน้าซ้ายครับ
อันนั้นคือชิดภูพานนะครับ
กระทืบนะ
แต่คนที่เตะในสนามคือ
เอานะเจ้าชิดเริ่มจะจับจังหวะถูกนะ
ชิดบางพีนะครับ
วาดข้าม
เชดไม่เปลี่ยนฝั่งอะเชด
น้อยไม่คิดหรือเปล่า
ชิดบางพีน้อยนะครับไม่ใช่ชิดภูพานนะครับที่เตะ
กินชิดบางทีน้อยเลยนะครับ
เปลี่ยนฝั่งทางนี้สูงกว่า
ขอ7นะอินทรเดช
2-8นะครับ เอาเสิร์ฟมา
ดีมากนะครับ
โอ้ยเสิร์ฟตวัดออก
เชดได้เปลี่ยนฝั่งเหรอฝั่งนี้สูงกว่าด้วย
8-2
8-2นะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดเอายก
ห่วงนะครับ
เตะเรียบร้อยเอาแล้วครับ
เอาละครับต่อไปนะโกฟูประกาศแล้วเสกสรรนครกับป้านักเรียนไทยนะปะทะแพนแซมเจ้าสนามหัวแปรนะติดตามต่อจากนี้นะครับเอ้าในเกมต่อเนื่องนะฮะ2-8
2-8นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิด
แล้ว
เอายก
หยอดดีกว่าน้อง
อัพเรียบร้อยไหมเรียบร้อยดี
แซมบอกว่าเอ้าสวัสดีครับมอส46หรือว่าพี่มอสนะโอ้โห พี่มอส CD 42ฮะช่วงนี้พอๆกับผมนะหายหน้าหายตาจากวงการตะกร้อนะฮะ
เอาละครับ
ไปแทงสนุกเยอะไปหรือเปล่าดูแล
8-2
8-2นะครับ
แซมได้เสิร์ฟ
8-2
แซมศรีนครินทร์จะเสิร์ฟนะครับ
ลูกเสิร์ฟนะครับแซมจะได้เสิร์ฟนะครับ เอา8
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายกเจ้าชิดว่าไงโอ้โหสลับขาปาดขวามาทางขาขวาเจ้าแทนนะครับ
ต้องดูระยะยาวนะครับว่าเจ้าชิดนี่จะเอาอยู่ไหมนะ
ถ้าชิดบางพีสู้ไม่ได้ครับ
พิเทพมนตรีช่างปรุงถามมาชิงเท่าไหร่นะฮะ
ชิดบางพีจะสู้แซมศรีนครินทร์หรือว่าชิ
อันนะแต่ทาง
ดบางเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ว่าราคาขานอกผู้กองอำนาจกับกระโปเม 2,000 นะฮะ
เฮ้ย โอ้โห
จริงๆโปเมก็จะเล่น 5,000 นะผู้กองว่าใจเย็นๆนะไม่สู้นะก็เลยอยู่ตรงนั้นก่อนนะ ราคาตอนนี้ก็ทะลุยาวนะเพราะว่าแต้มของแซมไปเร็วนะฮะ
ไม่บอก โดนไม้มือชกไป
ในสนามสองคู่นี้ระหว่างชิดบางพีกับเจ้าแซมศรีนครินทร์
ไม่เปลี่ยนฝั่งเหรอพี่หนุ่ยไม่ยอมเปลี่ยนฝั่ง
เจ้าชิดภูพานไม่สามารถจะต่อกรกับสองคนนี้ได้นะครับไม่ว่าจะในเสิร์ฟ
ทำนะ
ในตะกร้อเดี่ยวหรือตะกร้อแลกข้ามอะไรนะครับ
ฝั่งนี้มันสูงกว่านะ
ชิดภูพานสู้สองคนนี้ไม่ได้ครับคนละเวทเลยครับ
โทษหรือว่าพี่น้อยลาดลาดยโส
ใช่
นึกมายมหรือว่าดาบสองนะ ลูกแข็งนะโอ้ไม่อยากจะพูดเลยชนะลูกแข็งชนะกับผู้กองอำนาจพลิกแพ้แบบไม่น่าเชื่อ
2-8นะฮะต้องดูว่าเจ้าชิดจะขยับแต้มขึ้นมาได้ไหม
นะครับ
บางพีน้อย
เอาชิดเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกเจ้าแซมว่าไง
ซ้ายอีก ง่ายครับตรงนี้
หยอดโอ้โหหยอดไม่ข้ามอีกแล้วครับ
ไป3ลูกครับ
หยอดเสีย3ลูกนะครับเจ้าแซมนะครับโอ้โห หยอดไม่ข้าม3ลูกนะครับทำให้เจ้าชิดบางพีแต้ม
หน้าซ้ายไม่มีปัญหาเจ้าแซม
นะครับสกอร์นะครับ
3-8นะครับ
สวัสดีครับหัวหน้าสอนรามนะ
เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซมเปิดแซมยกเข้าไปกระทืบหยอดโอ้โห
โอ้โห ไปไกลขนาดนั้นนี้
เกือบไม่ข้ามนะครับ
รามค่ายภูพานนะก็ดูแลคุณชิดภูพานหัวหน้าค่ายนะฮะเร่งขานอกตามป่าโยงไปสอง
เชสเสิร์ฟซ้ายไปรอซ้ายเลย
ก่อนนะฮะ มีชัยบาดานี่โอ้โหเนี่ยตำนานตะกร้อเรานะอาร์ตชูนะคุณครูนะฮะ
ขออนุญาตสอนนิดนึงนะฮะ เอาแล้ว8-3ครับ
8-3นะครับเอาเปิดเอายก
ปาดออก
โอ้โหปาดไม่ข้ามนะครับเจ้าชิด
ชิดไม่เตะสักลูก
โอ้โห
FC ครับ FC ป่าบน ไปเรื่อยนะเทพรา
พิเชษหนูพิมพ์นะครับขอเบอร์ใครครับเบอร์อะไรเอ่ย
ต้องใช้ลูกทำ
แต้มครับป๋า
ข้อแรกนะครับเพราะว่าแซมเป็นตะกร้อข้าม
9-3
9-3นะครับ
ก็ใจคิวเขานะครับแต่ถ้าลูกไหนที่
ตอนนี้แต้มนำ
ไกลนะครับ
เจ้าแซมศรีนครินทร์นำไป9-3นะครับโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วนะครับ10-3นะครับ
นะครับไปเตะสนามเขาด้วยนะครับสองเนี่ย
ครับโปรไทยสวัสดีครับหัวหน้าสอนรามนะ
เวลาลูกปาดเนี่ยถ้าลูกไกลเนี่ยปาดจะเบาถ้าเตะจะแรง
เอาละครับ ทาง
มาใกล้มาแรงเบาก็แรงอยู่ดี
อยู่นั่นนะ
10-3
มาเลยลูกเอาแล้ว 10-3 ครับ
ครับคุณไพศรีก็มานะพาลูกน้อยมาเตะตะกร้อ
เอาละครับเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดว่าไง เอาโดนเขาโอ้โห แต้มเจ้าชิด ตามหลังเจ้าแซมศรีนครินทร์อยู่ที่4-10นะครับ
หนึ่งบางชันตอนนี้ก็เป็นหนึ่งบางเลนนะคนหนึ่งก็ต่อไปก็เชียร์เสกสรรสังทองแล้วก็ต้านักเรียนไทยนะต้าเสกปะทะแทนนะฮะ รอดูเป็นกำลังใจนะ
เอานะครับ
จันเรานะฮะ
4-10นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าแซมเปิดเจ้าแซมยกขึ้นมาว่าไง เขียวเขี่ยด้วยหลังเท้านะครับโอ้โหเจ้านี่แหละครับเจ้าแซมศรีนครินทร์นี่กำลังเดินมาเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เป็นฝ่ายนำอยู่นะครับที่10-4นะครับ
ตะกร้อยังไม่จบเกมนะ13 แต้มอะไรก็เป็นไปได้นะฮะ
เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
อย่าเพิ่งท้อนะฮะนี่คือแต้มล็อกนะตะกร้อเดิมพันเรานะไม่ใช่แต้มไหลแต่ล็อกได้นะฮะแต้มกว่าจะได้ก็น้ำตาแทบเล็ดก็มีนะฮะ ต่อเนื่องนะฮะ3-10นะฮะชิดบางพีน้อยเสิร์ฟมาอุ้ยแต้ม
เอาเปิดเอายก
แล้วก็หยอด
โอ้โห
ไปกันเรื่อยๆนะ สวัสดีครับพี่ชาย
เอาละครับคู่ต่อไปนะได้ชมกันมันแน่นอนนะกับการทายผลสกอร์ชิงเงินรางวัลนะระหว่าง
ติดต่อชิดบางพี ยากครับ น่าจะเตะกันได้ครับ
เสกเท้าทองจับคู่ต้าบางเลนนะครับ
อ๋อ
เจ้าบ้านศรีนครินทร์
ใครจะเตะพิเชษหนูพิมพ์จะเตะกับชิด บางพีใช่ไหมโอชิด
แทนนะฮะ
สนามกันยังเอานานมากนะสาม
บางติดต่อชิดบางพีครับ
ต่อไปแน่นอนนะครับ
อยากเจอหน้าจะเตะ
ดีๆกับ
กันได้ครับ
คุณครูนะรอไม่รอนะฮะหลังเลือกตั้งเจอกันนะฮะ
เดี๋ยวจบเกมนะครับจะติดให้จะถามทีมงานให้นะครับ
บางพลีน้อยจะได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟแทงมา
เพราะนักกีฬาอาจจะรู้หน้ารู้จักตากันอาจจะพอเล่นกันได้นะครับ
เอาแสนหนึ่งเอาแสนสองบอกว่าไม่ไปใช่ไหม
เอ้าเรียบร้อยดี
ถามพี่แซมไม่หน่อยครับพี่แซมข้ามเขียวแปรผมข้ามหัวแปรเดี่ยวกันครับโอ้โห นะ
ใคร
หนึ่งบางชันถามเดี่ยวมานะ
เออดิวังชัน
ปอเมบอกว่าใจเย็นๆน้องหนึ่งนะเจอมือ
เอาเจ้ายาวลอตเตอรี่บอกจีบมาสนามปีนังหน่อยครับพ่อชิดบางพีอยากชิม
บอกให้แซม บ้าง
ครับ ยกขึ้นมาสั้นแบ็กไปเรียบร้อยโอ้โห
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้
บางพลีน้อยฮะ แม่มาดีฮะนั่งรถมาไกลนะมาจากบางพลีน้อยนะแวะมาดูสนามนี้นะฮะ
ทักทายทั้ง28ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้
ไทยลงสนามนะไอต้าเดียวกับแฟนนะ สัญลักษณ์เรียมมานะ ใจเย็นครับคุณหนึ่งเดี๋ยวสนามยืนตรงนี้นะ ไม่ว่ากันนะทักถามเหลี่ยมกันได้สนใจเหลี่ยมไหนที่เข้าหูทักกันได้นะ เอาละนักกีฬาถือว่าช่วงท้ายปลายเกมนะฮะบรรดาฝรั่งก็รู้ตัวตั้งนานนะฮะ
11-3นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยก โอ้โหปาดไม่ข้ามนะครับโอ้โหเอาแล้วครับ
ที่พาชิด
แต่ก็
ตรงไหนก่อนเข้ามาสนามหรือเปล่า
2-3 ขาดลอยนะฮะแล้วแซมศรีนครินทร์
เจ้า ก็ทิ้งห่างเลยนะครับเจ้าชิดภูพานตามหลังอยู่ที่3-12นะครับ
มากันหรือเปล่านะครับ
ลูกเดียวเกมหรือไม่เกมนะครับอยู่ที่เจ้าแซมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีโอกาสเกมมีนะครับ12-3นะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวจ้า
เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าชิดเปิด
ผมโดดเตะ
เจ้าชิดยกเอายอดโอ้โห เจ้าชิดยังล็อกอยู่นะครับ
เซียนหนึ่งบางดากับน้องอีฟก็นั่งปวดหัวด้วยกันนะอยู่ข้างกันเท้าขาข้างเดียวกันแล้วปวดที่ตกเลยนะฮะ3-12
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายก
ไขว้ขาขวา
เอากระทืบเอาโดนเกี่ยวเจ้า
เรียบร้อยดีเอาเรียบร้อย
เอาแล้วครับ
ถือว่าแต้มเดียว
โดนเจ้าแพนโอ้เจ้าแซมศรีริน กระทืบเขียวไปนะครับ
ก่อนนะเพราะว่า
เกมมีเกมนะครับ 12-3เอาเสิร์ฟไป
คิดว่าขอเกียรติสักนิดได้ไหม
เตะโอ้โหเตะไม่ข้ามนะครับจบเกมไปแล้วครับ โอ้โหเจ้าแซมศรีรินเอาชนะไป 13-3นะครับ
แพ้ไป3
โอเคครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ